สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จะมีเครื่องมือใหม่ๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ประกอบการนะคะ สามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงาน เครื่องมือตัวนั้นก็คือมาตรฐานแรงงานไทย หรือที่เราเรียกย่อๆว่ามรท 8001 นะคะ ที่ไปที่มาของมาตรฐานตัวนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ 18 ปีที่แล้วค่ะ เมื่อปี 2546 ตอนนั้นประเทศไทยเริ่มมีประเด็นปัญหาของการใช้แรงงานที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งทำให้ประเทศคู่ค้าเนี่ยนำมากีดกันทางการค้า กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จึงได้นำเครื่องมือนี้มาใช้ในการที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานได้นะคะ กระบวนการของการทำมาตรฐานแรงงานไทยไม่ได้ยากนะคะ คล้ายกับมาตรฐานต่างๆทางการค้า เพียงแต่ว่าเรามีจุดหลักๆอยู่ 2 ประเด็นก็คือ 1 จะต้องมีข้อกำหนดในเรื่องของระบบคุณภาพ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการนำมาตรฐานไปใช้ และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิแรงงานให้สอดคล้องกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ กฎหมายแรงงานของประเทศไทย รวมทั้งข้อกำหนดต่างๆที่ ประเทศคู่ค้าต้องการใช้ในกระบวนการการซื้อขายสินค้านะคะ ซึ่งกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็ได้ปรับปรุงพัฒนาเวอร์ชั่นของมาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยให้สอดคล้องกับทั้งกฎหมายแล้วก็บริบทของโลกด้วยนะคะ ในปัจจุบันก็จะเป็นมรท 8001 เวอร์ชัน 2563 นะคะ ถ้าจะถามว่ามาตรฐานแรงงานไทยทำแล้วผู้ประกอบการจะได้อะไร สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจว่าต้องได้แน่นอนก็คือการบริหารทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทั้งองค์กรของท่านเอง และก็สินค้าที่ผลิตจากองค์กรของท่านนะคะ ซึ่งภาพลักษณ์ของสินค้าสามารถผลิต จากการใช้แรงงานที่มีจริยธรรม และ สอดคล้องกับมาตรฐานของแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าจะช่วยทำให้การค้าขายระหว่างประเทศเนี่ย เป็นไปโดยสะดวกขึ้น มาตรการกีดกันทางการค้าโดยนำเรื่องของความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานมาใช้เนี่ยก็จะทำให้ท่านผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้นะคะ นอกจากนี้แรงงานในสถานประกอบการของท่านเอง พนักงานของท่านเอง จะมีขวัญกำลังใจนะคะ ได้รับสิทธิตามกฎหมายที่เขาสมควรได้รับ แล้วก็จะมีผลิตภาพในการทำงานให้ท่านมากขึ้น รวมทั้งในแง่ของประเทศไทยเอง เราก็จะได้รับการยอมรับจากประเทศคู่ค้ามากขึ้น ว่าเราเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าอย่างมีจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจนะคะ ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจที่จะทำมาตรฐานแรงงานไทย ติดต่อได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ เรามีสำนักงานอยู่ทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัดแล้วนะคะ และในส่วนกลางก็ติดต่อได้ที่สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานค่ะ หวังว่าทุกท่านจะสนใจ มานำประเทศไทยให้มีการค้าที่สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก บนบริบทของความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานค่ะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน